เอาละก็สวัสดี อ่าทุกคนด้วยนะครับนะตอนนี้เนี่ยอ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่อ่า channel ฝันกลางวันนะครับเนาะโอ้โหไม่ได้ทำคลิปนานนี้กระตุกเฉยการพูดกันจานะครับวันนี้เนี่ย <coughs> ผมก็อยู่ในช่วงที่มันอะไรนะเปิดเทอมใช่ไหมน้องๆเปิดเทอมแล้วฮะก็เราก็จะมีเกมมาแนะนำในการอ่า เกมมาแนะนำในการเรียนวิชาคอมนะในชั่วโมงคอมเนี่ยบางคนว่าเอ้ยมัน เอ๊ะมันไม่มีเกมอะไรเล่นในวิชาคอมหรอวะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเวลาอาจารย์ไม่อยู่หรืออะไรเงี้ยวันนี้เราก็จะมาแนะนำกันนะครับนะว่าว่ามีเกมอะไรที่มันเล่นกับเพื่อนได้ในวิชาคอมดีนะฮะเดี๋ยวผมไปดูเลยนะทุกคนก็อย่างแรกก็ที่โรงเรียนนี้คอมต้องมีเน็ตนะเข้าใจว่า <laughs> คอมไม่มีเน็ตนี่ จี จี นะฮะยิ้ม โอเคไปเข้าที่ Google Chrome นะฮะ เข้ามาที่ Google เลยครับแล้วก็ search คำว่า crazy นะฮะ C Z เนี่ย R C R Y C Y Crazy Shooter Online ดีนะฮะ นี่ครับผมทุกคนพิมพ์ไปตามนี้ก็ได้หรือถ้าใครพิมพ์ไม่ทันเนี่ยผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะฮะเกมนี้เนี่ย เป็นเกมบนเว็บนะครับมองกล้องทำไมอยู่เนี่ยนะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะว่ามันจะเป็นแนวไหนนะครับ คือจริงๆคือผมก็เพิ่งไปเล่นมากับเพื่อนเมื่อตอนเรียนกันนะเพื่อนแนะนำมานะฮะก็เลยว่าจะเอาเฮ้ยมาทำคลิปดีกว่าเป็นคลิปได้เลยเนี่ยคือมันฮามากๆเว้ยคือมันโบบะโบบะจัดอะ <laughs> ไอ้เล่นแบบในชั่วโมงคอมนะครับก็จะสนุกสนุกหน่อยก็เป็นออนไลน์ด้วยนะครับไม่ต้องแบบแลนผ่านเครื่องเหมือนสมัยก่อนนะสมัยที่แบบสมัยพวกพี่เรียนคอมเนี่ย มันเป็นระบบแลนนะครับเป็นสายแลนเครื่องต่อเครื่องกันอะไรเงี้ยเฮ้ยเสียงดัง เสียงดังเสียงดังเสียงดังเอาเสียงลงก่อนเสียงลงก่อน โอ้ปรับเสียงได้ด้วยนะทำเล่นไปนะ มีปรับคุณภาพแบบภาพด้วยนะครับภาพกู๊ดมีปรับความเร็วเมาส์ music sound นู่นนี่นั่นนะครับ โอเคเอาลงมาก่อนประมาณนี้แล้วก็สามารถตั้งชื่อได้นะครับ ตั้งชื่อแป๊บ หำใหญ่ นะฮะชื่อนี้มีแต่ของอร่อยแล้วเราไปสตาร์ทเกมเลยนะฮะ ก็ตอนนี้เนี่ยเขาจะมีห้องที่เขาสร้างไว้นะครับเยอะแยะมากมายครับเป็นของฝรั่งด้วยเนาะ นะครับอู้เยอะมากสร้างไว้เยอะมากนะครับถ้าสมมติน้องๆคนไหนเนี่ยจะสร้างเล่นกับเพื่อนเดี๋ยวพี่ขอแนะนำให้สร้างเล่นกับเพื่อนก่อนแล้วกันกดที่ create room นะครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อห้องครับเป็นชื่อโรงเรียนชื่ออะไรก็ได้นะครับ อ่า บี เอส ยู ก็ได้มหาลัยพี่ใช่ไหม บี เอส ยู สมมตินะครับแล้วก็ปรับทีมเนี่ยทีมละกี่คนดีปรับได้มากสุดสิบหกคนครับต่อทีมนะเล่นเล่นเดี่ยวแล้วมา เอฟ เอฟ เอ คือเดี่ยวครับแล้วก็เป็นโหมดทีม นะฮะแล้วก็มีเลือกด่าน คือแบบดีอ่ะเห็นปะเห็นด่านปะนี่ก็มีเลือกด่าน นะครับด่านโรงงานด่าน arena ด่าน tower ด่านแก๊สนะครับแล้วก็มีเลือกอาวุธด้วยนะครับ คือมันจะมีอาวุธทั้งหมดก็มีนะเว้ยแต่ถ้าแม่งมี อาร์ พี จี ด้วยก็คือโหมด no อาร์ พี จี ก็มี อาร์ พี จี แม่งโกงมาก อาร์ พี จี อย่างเดียวหรือไดนอนปืนหรือโหมด snipe โหมดปืนกลแล้วก็โหมดปืนพกนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ถ้าสร้างเสร็จปุ๊บก็กด continue เข้าไปนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนเนี่ย อ่าคนคนสร้างแค่คนเดียวนะนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนที่เข้ามาที่หลังเนี่ยหาห้องชื่อว่า บี เอส ยู นะครับ แล้วเราก็จะเข้าไปเล่นกับเขากัน ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราหาห้องเล่นกันก่อนดีกว่า หาห้องเล่นก่อน ห้องไหนที่มันคนเยอะๆนะ คนนี้ดีกว่า Factory No อาร์ พี จี โอเค เข้าไปจอยเลยครับ ก็เป็นเกมที่โอเคนะนะฮะ ตอนนี้เนี่ยยิงกันไปแล้วนะครับ เยอะมากโอ้สามสิบเอ็ดคิวแล้วมันจะมีเวลาของห้องนะครับยี่สิบวินาทีจะจบแล้วเกมนี้จะจบแล้วครับ ใครที่หนึ่งก็ไม่รู้แหละนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปเกมก่อนนะฮะ เดินเหมือนกันนะครับผม ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะครับ เป็นการเดิน กดชิปเพื่อวิ่งเร็วนะครับ กระโดด spacebar ครับ ดับเบิลยู เอ เอส ดี คือเดิน นะฮะ แตกหนึ่ง หำใหญ่นะฮะ เราจะบอกว่าเราคิวตรงไหนด้วยนะฮะ แตกสองหำใหญ่ นะฮะ เราหมดเวลาแล้วครับ เรามาไม่ทัน เราต้องเริ่มเกมหน้าละ เริ่มเกมหน้า เริ่มเกมหน้า เจ้ย เออ <laughs> ตอนนี้คือกำลังจะเริ่มเกมนะ มันศูนย์ใหม่แล้วนะฮะ กดเปลี่ยนปืนก็เลขหนึ่งเลขสองเลขสามประมาณนี้นะฮะ ลองกดดูนะครับ มีอะไรบ้างหนึ่ง เลขหนึ่งคือมีดนะครับทุกคนครับ มีด เลขสองคือปืนพก เลขสามคือปืนกล เลขสี่คือสไนนะครับ เลขห้าคือลูกซอง เลขหกน่าจะเป็น อาร์ พี จี เฮ้ยสไน เฮ้ยเดี๋ยว เอาไปสไนรัวเนี่ย เป็นสไนรัวไว้ทุกคน อยู่ไหนกันแล้ว อ๋อสไนรัวสไนรัว วิ่งโคตรเร็วเลยสัส เรียบร้อยครับผำใหญ่ ตอนนี้คิวเราฆ่าไปสามคิวแล้วนะฮะ ดูเด็ดเผ็ดมันมากเราไปบู๊ดีกว่าว่ะ มันไม่เห็นเราหรอวะ headshot headshot หำใหญ่ headshot you know หำใหญ่ โอ้โห โดด the Matrix เออ โอ้โห เรากำลังจะตายกับคำว่ารัก เสียงปืนอยู่แถวไหนฮะ ข้างบนนั่นแหละ อ๋อ อยู่ในนี้ อยู่ในนี้ จ้าเอ๋ เรียบร้อย <laughs> ไอ้ตายคนทุเรศ เรียบร้อยครับ ตอนนี้หำใหญ่ จากที่หนึ่งแล้วนะฮะ เออ เอาไว้โดดลงมาอย่างกับ The Matrix เดินลงมาไม่เสียเลือดนะครับ เกมนี้บอกเลยว่าขี้โกงโคตรๆ เออ ยิงกันอยู่ไหนอะ โอ้โหไม่ตายว่ะ เออ ตอนนี้เราที่หนึ่งอยู่นะฮะโอ้โหเอาวินดีกว่า ความวินวินนี้มากด ซี นั่งนะฮะ เรียบร้อยครับ ตายครับเกิดมาตายเดียวจังหวะนี้ ตายหมดครับโอ้โหคาดเสียหลักหมดอะ ความเก่งกาจมันไม่ธรรมดาจริงนะโอ้โห ฝีมือน่ะฝีไม้ลายมือน่ะ โอ้โหตรงนู้นเลยว่ะ โอ้โห โดนสไนยิง หำใหญ่หำใหญ่คิดว่ายิงใครยิงใครเอ้า เอ้า มันบอตายแหม เราเกิดมาเราต้องดูดีๆไว้ทุกคน คิดมันอยู่ตรงนี้เนาะอยู่ไหนละ เอาตายหมดแล้วนอนตายกันหมดให้ดินกบหน้า เรียบร้อยครับความแม่นของเรานี้ระดับพระกาฬจริงนะฮะ เพิ่งเกิดเหรอมึงอ่ะเพิ่งเกิดก็ตายดิครับ นักฆ่านะระดับเราแล้วมันจะมีบนดาดฟ้านะผม ระยะไกล <laughs> มันสไนดีว่ะ ไปวัดระยะไกลกับสไนบ่ได้ดอกจริงๆว่ะ เออเจอแขนใครวะ เรียบร้อยฮะ โอ้เยอะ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  ตกใจหมด ไปไหนแล้ว เสียวมันเกิดข้างหลังนั่นแหละ เออโอ้โหใครยิงเราฮะแรงมากๆแล้วโฆษณาข้างหลังจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทำผือ อยู่ไหนกันนะ แตกบอกเลยแตก โอ้เยอะมากคนเยอะมากจังหวะนี้ มันอยู่บนดาดฟ้าเราเว้ยคนหนึ่ง ผมจะไปฆ่ามันว่ะ โอ้โหไอ้นั่นมันซุ่มอยู่ยืนอยู่แต่ตรงนี้เนี่ยดักยิงคนไม่ได้บ้าบอหอยพอกจริงๆเราที่หนึ่งอยู่นะครับเรายี่สิบเอ็ดคิวครับผม เฮ้ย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 เด้งดาดฟ้าเข้ามา เพื่อนกันเหรอ เปลี่ยนปืนนะฮะสไนสไนเลข อ่าเลขห้าสไนเลขสี่ฮะ มันอยู่ข้างบนนั่นแหละ ไปดักไอ้นี่ก่อนดีกว่าแม่งชอบยืนซุ่มอ่ะ ไปไหนละมันยืนซุ่มอยู่ตรงเนี้ย ขี้ซุ่มของมึงอ่ะขี้ซุ่มเหรอดักมุมตรงนี้แล้วก็ดักยิงโคตรบ้าบอ โอ้ความแม่นของเรานี้นะฮะ ตอนนี้เราที่หนึ่งแล้วยี่สิบหกคิวนะจะเสียคิวแล้วว่ะ เออ กำลังว่ะกำลัง โอ้โหเราโดนลุมสองทางโอ้โห บอกเลยว่ามันนะฮะเล่นกับเพื่อนดูนะทุกคนนะครับ เดี๋ยวจบวิดีก่อนเหลืออีกสี่โอ้โหมันเกมนึงนานเหมือนกันนะสี่ห้านาทีเหมือนกันนะทำเล่นไปนะ ลาดฉันหรือว่าเธอ นี่แหละความแม่นของหำใหญ่ไปแก โอ้โห โดนอะไรวะเนี่ย ตอนนี้เราโดนแซงแล้วนะจังหวะนี้ ยิงกันอยู่ตรงไหนอะ โอ้โคตรสมรภูมิมาแถวนี้ โคตรคนเถื่อน ขึ้นข้างบนแป๊บ เออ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  โอ้โหหำใหญ่ double kill ฮะ headshot เฮ้ยปืนอันนี้ก็ดีไปกันนะทำเล่นไปนะ เอาเป็นเออเฮ้ยปืนดีปืนดี snipe ปืนดีฮะทุกคนนะ เออเออเออจริงเราอยู่ไหนวะ โอ้โหตรงหน้าต่างนี้มันทำเลไม่ค่อยดีอะ แตก ดนตรีโคตรตื่นเต้น ดนตรีไม่อย่างเล้าหรือ ผมเจอปืนที่ใช่แล้วไหม เฮ้ยแกมีนอนมีนอนเออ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  โอ้ยเราตามอ่ะเราไม่ได้ที่หนึ่งฮะ ทำอะไรกันอยู่ตรงนู้นได้ยืนคุยกันล่ะ เก็บเสียหลักหมดอะ บอกเลยว่าความ มันยิงกันอยู่ตรงไหนวะ เจอแล้วเจอแล้ว หาเดี๋ยวมันชอบไปอยู่ตรงกล่องเนี่ยมันเป็นอะไรของมันไม่รู้นะ headshot headshot ขึ้นบนแป๊บวิ headshot มันเปลี่ยนกระสุนเร็วมากกับปืนเนี้ยถือว่าดีอ่ะ สูงดีกว่านะสูงดีกว่าที่ต่ำ เรียบร้อยหลบไม่พ้นบอกเลย ถ้ามีคนมาตุ๋ยเรานั่นคือ ความโชคร้ายของเราเว้ย อันนี้ผมอยู่ที่หนึ่งแล้วนะฮะทุกคนเอาใจสอยเอ้ยจะโดดเลยจะโดดเลย เฮ้ย แค่โดดไปเลยไปข้างโดดไปรอดได้ยังไงวะเนี่ย เออเออเออยืนตรงไหน ตรงไหนอะ เราอยู่ที่หนึ่งครับฆ่าไปห้าสิบเอ็ดคิวนะฮะ มึงยิงกันจุดใส่ปะสัว นู่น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  เอ้ยไม่ตายเหรอ ตัวนี้ก็ได้เอ้าตัวข้างในก็ยังรอดอยู่เหรอ <laughs> โดดไปเลยไปข้างเลยที่ไป เฮดช็อต เออเออเออ โดนแล้วว่ะ โอ้โดนห้าสิบหกแล้วครับไอ้นั่นมันล้านเราไปแล้วนะฮะ เอ้าโอ้โห โดนแย่งที่หนึ่งว่ะจะเอาที่หนึ่งได้ปะเนี่ยไม่น่าทันแล้ว มีปาระเบิดกันด้วยนะฮะจังหวะนี้ โอ้โหมีการกระตุก คือทำอะไรข้างบนดีสุดเว้ยจริงๆไอ้ตรงแง่งตรงนั้นนะมันสามารถ ไม่เทล่าหามใหญ่ double kill ไปเลย เป็นไงล่ะหามใหญ่ triple kill อุ้ยไม่ทันแล้ว โอ้โห ห่างกันอยู่สอง kill ไม่ทันนะโอ้โหฉิวเฉียด What the heck โอ้โหได้ที่สองครับเรา โอ้ โอเคครับเกมนี้ก็จะระบบประมาณนี้นะฮะ นะครับเอาไว้ไว้เล่นกับเพื่อนได้นะผมบอกได้เลยว่าหาจัดนะฮะ เอ้า ค้างเลยเหรอ <laughs> นะครับเอาเป็นว่าเนี่ยวันนี้เนี่ยถ้าคนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะถ้าเคยมีปัญหาอะไรคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้นะวันนี้ก็อย่าลืมนอนกันวันนะผมเหมือนกันครับนะฮะมีเกม สุดยอดมาแนะนำไหมล่ะ ไปแล้วครับ